สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเคลีกกันก่อนเลยครับ อินชอนยูไนเต็ดเอาชนะซองนำ เอฟ ซี ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี โซพ่ายกับทางด้านเจจูยูไนเต็ดไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โซอีแลนด์ครับพ่ายกับทางด้าน เอฟ ซี อันยางไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเจแปนเอ็มเพลเลอร์ครับนะครับเซเรโซโอซาก้าเอาชนะซากันโตซูไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เกียวโตเซงก้าครับพ่ายกับทางด้านอุวะเรดไดมอนด์ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง นาโกย่าแกมปัสครับเอาชนะวิสเซลโกเบไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ คูซัตสึครับเสมอกับโออิตะตีนิด้าไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง กัมบะโอซาก้าครับเสมอกับทางด้านของมัตสึโมโตะยามากะนะครับไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ โออิตะนะครับเสมอกับจูบิเล่อิวาตะไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ชิมิสุเอสพัทพ่ายกับทางด้านคาวาซากิฟอนเต้ไป หนึ่งประตูต่อสอง และทางด้านของวีวาเลนนากาซากิครับพ่ายกับทางด้านคาชิมะแอตเลอร์ไป หนึ่งประตูต่อสาม ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับยังบอยเอาชนะทางด้านเฟเรนวารอสไป สามประตูต่อสอง มันโมเอาชนะทางด้านโลโกโดเรสและเก้าไป สองประตูต่อศูนย์ และทางด้านเบนฟิก้าเอาชนะทางด้าน พี เอส วี ไอโอเฟนไป สองประตูต่อหนึ่ง ในส่วนของผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เบอร์มิงแฮมพ่ายกับบอร์นมัธไป ศูนย์ประตูต่อสอง ฮัลซิตี้พ่ายกับนาราบี้เคาน์ตี้ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มิดเดิลสโบรพ่ายกับทางด้านควีนพาร์คเรนเจอร์ไป สองประตูต่อสาม นอตติงแฮมฟอเรสต์พ่ายกับทางด้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป หนึ่งประตูต่อสอง และเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป สี่ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก เซลติกเอาชนะเอแซดอักมาไป สองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลฟินแลนด์ยักษ์คนแน่นกัตตันเฮลซิงกิเอาชนะด้าน พี เค สามสิบห้า ไป สี่ประตูต่อหนึ่ง คูบี้ศูนย์สี่เอาชนะด้านวาซา พี เอส ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลยูเครน เอฟ ซี อินฮูเลตนะครับเสมอกับดินาโมเคียฟไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศส ยู เอส นะครับพ่ายกับทางด้านบาสเตียไป หนึ่งประตูต่อสอง สำหรับโปรแกรมนะครับที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีฟุตบอลสวีเดน ก็จะมีทางด้านของ International นะครับพบกับอัลส์บอกนะครับคู่นี้เตะเวลา ห้าทุ่มครึ่ง ทางด้านของแลนเซฟนะครับคู่นี้จะพบกับทางด้านของ เอ ไอ เค โซนาเวลา ห้าทุ่มครึ่งและทางด้านของทาบี้จะพบกับซีริอูสครับคู่นี้ก็เตะเวลา ห้าทุ่มครึ่งในส่วนของลีกฟินแลนด์ครับมีหนึ่งคู่ ที พี เอส ตูกูนะครับจะพบกับทางด้านของลู พี เอส โลวานิมีนะครับเวลาสี่ทุ่ม ในส่วนของยูฟ่ายูโรปาลีกวันนี้มีเตะหลายคู่เช่นกันครับโดยสามคู่แรกนั้นจะเตะเวลาเที่ยงคืนพร้อมกันนะครับเลนดอสนะครับจะพบกับทางด้านกาตาซาลายโอโมเนียนะครับนิโคเซียจะพบกับรอยันอันเวิร์สและทางด้านสลาเวียปาร์คจะพบกับลิเกียวอร์ซอส่วนคู่ถัดมาจะเตะเวลาตีหนึ่งครับ เอ็น เอส มูล่าจะพบกับสตอมการ์ดคู่ถัดมาเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเฟเนบาเช่พบกับ เอส เจ เค เฮลซิงกิและส่วนคู่ที่เหลืออีกสามคู่ครับเตะพร้อมกันเวลาตีสองราปิดเวียนนาจะพบกับซอนยาลูแฮงโอลิมเปียกอสจะพบกับสโลวานบาติตาซาวาและทางด้านของการ์ดโกเรนเจอร์ครับจะพบกับทางด้านของอาราดเคิร์ด โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ